สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกานะคะ ชุดตรวจหาเชื้อโควิด-19 ด้วยตัวเองหรือ Antigen Test Kit นะคะ หรือ ATK ได้รับการอนุมัติการขึ้นทะเบียนจากคณะกรรมการอาหารและยาแล้วนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนสามารถเริ่มใช้ชุดตรวจโควิด-19 ด้วยตัวเองค่ะ แบบ Home Use นะคะ เพื่อตรวจหาการติดเชื้อไวรัสได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ สอดคล้องกับข้อปฏิบัติและกลยุทธ์การตรวจเชื้อแบบเชิงรุกค่ะ ข้อควรระวังการใช้ Antigen Test Kit หรือ ATK ตรวจสอบประเภทของตัวอย่างที่ใช้ทดสอบกับชุดทดสอบ เช่น โพรงจมูก โพรงหลังจมูก ช่องปากและลำคอหรือน้ำลาย ศึกษาขั้นตอนวิธีการทดสอบและแปลผล จากเอกสารกำกับชุดทดสอบ การเก็บตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องตามคำแนะนำอาจทำให้ผลการทดสอบผิดพลาดได้ เก็บชุดทดสอบในอุณหภูมิที่ชุดทดสอบกำหนดก่อนนำมาใช้งาน อ่านผลตรงตามเวลา ที่ชุดทดสอบกำหนดอย่างเคร่งครัด การอ่านผลเร็วและช้าเกินไป อาจเกิดความผิดพลาดได้ ตรวจสอบวันหมดอายุของชุดทดสอบทุกครั้งก่อนทำการทดสอบ ไม่นำอุปกรณ์หรือตลับทดสอบอันเดิมมาใช้ซ้ำ อย่าเปิดหรือฉีกซองที่บรรจุตลับทดสอบจนกว่าจะเริ่มทำการทดสอบ นำชุดทดสอบที่ทดสอบแล้ว พร้อมอุปกรณ์จากการใช้งานแช่น้ำยาฆ่าเชื้อ และแยกใส่ถุงปิดมิดชิด และทิ้งให้เหมาะสม เตรียมพื้นที่สำหรับใช้ทดสอบให้สะอาด ปราศจากการปนเปื้อน ล้างมือให้สะอาดภายหลังทำการทดสอบ ผู้ใช้งานสามารถทำการตรวจหาเชื้อได้เองที่บ้านนะคะ ด้วยวิธีการใช้ก้านสวอปค่ะ แหย่เข้าไปในโพรงจมูกไม่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ก็สามารถตรวจเองได้นะคะ ทราบผลตรวจเชื้อภายใน 15-30 นาทีค่ะ ในกรณีที่ผู้ตรวจอายุน้อยกว่า 18 ปี จำเป็นต้องมีผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้ปกครองเป็นผู้ทำการตรวจให้ค่ะ หรือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่นะคะ โดยสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการคัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด-19 ได้สะดวกรวดเร็ว ทั้งยังเป็นข้อมูลให้ผู้ที่ตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อ สามารถดำเนินการกักตัว เพื่อลดการแพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่นได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคได้ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ